สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขุดมันห้านาทีกันนะครับมันห้านาทีนี้ก็ปลูกไว้ได้ประมาณแปดเดือนเศษๆแล้วครับ ปลูกตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนนะครับ ตอนนี้ก็เดือนพฤษภาแล้วนะครับ ดูจากต้นของเขาก็ ไม่โตเท่าไหร่นะครับ แต่ผมลองดึงดูต้นหนึ่ง นี่ครับต้นนี้ตายนะครับ ยอดแห้งเขาก็มีหัวอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับมีหัวอยู่ยาวประมาณศอกหนึ่งพอดีหักนะครับ เดี๋ยวก็จะดูต้นนี้ด้วยที่ว่ายอดตายนี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็ โตอยู่ครับ อาจจะเป็นสายพันธุ์ของเขานะครับอาจจะโตประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูหัวในดินกันครับว่ามีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูต้นนี้นะครับดึงขึ้นมาดูซิมีหัวไหม อันนี้หัวยังไม่เดินเลยครับเนี่ย หัวไม่เดินเลยมีแต่ต้นเต็มเลย รากไปซะยาวเลยครับอันนี้ เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ ต้นที่สอง อันนี้ก็หัวไม่เดินเลยเนาะ อ่าไม่เดินแน่นอน มีต้นนี้แหละ ที่ว่าได้ งั้นเดี๋ยวดูต้นที่ใหญ่อีกหน่อยเนาะ นี่ต้นนี้เลย มีหัวนิดหน่อย นี่ครับหัวมัน ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะ สามหัวเล็กๆ เดี๋ยวดูต้นถัดไปครับ ต้นนี้เป็นยังไง มีฉีกไปกิ่งหนึ่งตรงกลาง มีหัวหรือเปล่า กิ่งที่ฉีก หัวไม่มีครับเป็นรากเฉยๆ น่าจะเป็นรากเฉยๆครับ ดูต้นต่อไปกันมันห้านาทีเรา อันนี้เจ้าจะโตที่สุดแล้วครับต้นนี้ มีหัวขาดด้วย อืม ก็ไม่โตเท่าไหร่เนาะ ดูต้นต่อไป อันนี้ ห้าหัวเล็กๆ ต้นต่อไป มีหรือเปล่าต้นนี้ เป็นดินทรายนะครับ สารอาหารก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก อันนี้ขาดสองอัน เดี๋ยวเราตามไปดู ว่าหัวมีใหญ่ไหม นี่ขนาดเป็นดินทรายนะครับเนี่ย การลงหัวยังไม่ค่อยโตเลย ได้แล้วอันนึง อีกอันหนึ่งออกทางนี้ โอ้ เล็กๆครับ เดี๋ยววางแผนปลูกใหม่ มาดูต้นสุดท้ายกันครับ มีหัวหรือเปล่า อ๋อไม่มีครับ มีแต่รากออกไปนิดนึง ทางนี้ เออไม่มีหัวเลย อันนี้ มีแต่รากยาวออกไป เสร็จเรียบร้อยครับประมาณสิบต้นที่ปลูกไว้ ก็น่าจะได้พอกินอยู่ครับแล้วที่เหลือเดี๋ยวเรามาพรวนดินแล้วก็ปลูกไปนะครับ นี่ครับผมใส่ถังไว้ นี่ครับ ก็พอได้ต้มอยู่ครับ ตรงนี้ก็ต้องพรวนดินใหม่ แล้วก็เดี๋ยวปลูกใหม่นะครับ อันนี้เป็นมันห้านาทีที่ปลอกเปลือกแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เวลาต้มประมาณสิบนาที สีของเขาเหลืองดีจังเลยครับ อันนี้ผมต้มแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง ก็ต้มกินแบบนี้เลยนะครับไม่ได้ เอามาเชื่อม ครับสำหรับวันนี้ ภารกิจในการขุด หัวมันของมันห้านาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ